นอกจากวันนี้นะคะจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนัดแรกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะคะในช่วงบ่ายค่ะ ก็นัดพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ โดยประธานสนชนะคะก็คาดว่าจะผ่านการพิจารณาทั้งสองวาระได้ภายในวันเดียวค่ะ นายพรเพชรวิชิตชนชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช เปิดเผยว่าการประชุมสนช เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วาระที่ สอง และ สาม ในวันนี้ก็จะเปิดโอกาสให้สมาชิกได้อภิปรายตามที่ได้สงวนคำแปรยติไว้อย่างเต็มที่ โดยเบื้องต้นค่ะมีสมาชิก <coughs> ขออภัยค่ะ โดยเบื้องต้นนะคะ มีสมาชิกแปรยติประมาณ เจ็ดถึงแปด คน ซึ่งการประชุมนั้นจะเริ่มขึ้นเวลา สิบสาม นาฬิกา และจะใช้เวลาเพียง หนึ่ง วันในการพิจารณาทั้งสองวาระค่ะ สำหรับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเสร็จแล้วรวม สามสิบห้า มาตรา วงเงินงบประมาณรวม สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งคณะกรรมาธิการมีการปรับลดกว่า หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะและได้นำงบประมาณในส่วนที่ทำการปรับลดดังกล่าวนะคะ ไปจัดสรรให้ส่วนราชการที่คสช.เสนอมาใหม่ตามความเหมาะสมและจำเป็นค่ะ